รับรองเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆที่ชอบสไตล์ Hankook ที่มันยึดเกาะถนนที่ดีเนี่ยตัว Kinergy เนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน สวัสดีครับ ผมคิมจาก Tiresbid นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Tiresbid รีวิวยางครับ วันนี้นะครับก็มารีวิวยางยี่ห้อที่ค่อนข้างคุ้นเคยกันนะครับ เป็นแบรนด์เกาหลีนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้เลยครับ Hankook ครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับ Hankook พวก วี สิบสอง วี สอง ใช่ไหมครับ พวกกลุ่มยางรถสปอร์ต แต่ว่าวันนี้ที่คิมมารีวิวเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มรถบ้านหน่อยนะครับผมก็เป็น Hankook Kinergy นะครับ ซี โอ ทู ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางกลุ่มรถเล็กไปถึงกลุ่มรถขนาด D segment นะครับ อย่างพวกแบบ Camry นะครับผม ตัว Hankook Kinergy เนี่ยครับจะมียางตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบสาม จนถึงขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้ไซส์หลักๆนะครับ อย่าง หนึ่งเจ็ดห้า หก ห้า สี่ หนึ่งแปดห้า หก ห้าสี่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็คือจะมีแทบทุกไซส์ที่เป็นรถ standard เป็นรถบ้านนะครับ เทคโนโลยีหลักๆเนี่ยของยาง Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง โฟกัสในเรื่องไหนบ้าง เทคโนโลยีแรกของ Hankook Kinergy นะครับคิมต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำบนหน้ายาง บริเวณขอบยางด้านนอกนะครับ outside ของ Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยจะมีสภาพที่ร่องดอกยางออกแบบมาพิเศษเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นครับเพื่อที่ทำให้ระบายน้ำเนี่ยออกทางด้านข้างได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดปัญหาการเหินน้ำได้ อันนี้เนี่ยก็เป็น key หลักๆเลยนะครับสำหรับยางกลุ่มรถเล็กที่ไม่ค่อยโฟกัสกันในเรื่องของการป้องกันการเหินน้ำ ส่วนที่สองคือเรื่องของลายดอกยางครับ ลายดอกยางของ Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยเป็นลายดอกยางแบบไม่สมมาตรนะครับ ลายดอกยางแบบไม่สมมาตรส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มยางในกลุ่มพรีเมียมขึ้นมาซึ่งโดยปกติแล้วยางสำหรับ Eco Car เนี่ยจะเป็นยางที่เป็นลายดอกสมมาตรนะครับใช้งานได้ทั่วๆไป แต่ว่า Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยทำลายดอกออกมาเป็นลายดอกแบบไม่สมมาตร ซึ่งตัวนี้จะส่งผลในเรื่องการยึดเกาะถนนไม่ว่าทางตรงหรือทางคดเคี้ยวเพื่อนๆเนี่ยก็มั่นใจได้ ส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของสูตรเนื้อยาง เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ Hankook รุ่น วี ทู มา แล้วก็ตอนนี้พัฒนาเป็น Kinergy นะครับ ตัว Kinergy รุ่นนี้เนี่ยออกแบบเนื้อยางสูตรใหม่ออกมา เนื้อยางสูตรนี้จะโฟกัสในเรื่องของการรีดน้ำการสะบัดน้ำนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความสึกทำให้สึกช้า โดยปกติเนี่ยการที่เราจะผลิตยางออกมาเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการยางที่เกาะถนนยางนั้นอ่ะมันต้องมีความนุ่ม ซึ่งจะทำให้การสึกหรอเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันจะสวนทางกัน การเกาะถนนดี การสึกหรอก็จะ มากขึ้นไปด้วย แต่ว่า Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยเขาโฟกัสทั้ง สอง อย่างอย่างที่ผมบอกไป ออกแบบเนื้อยางสูตรใหม่ออกมาเนี่ยทำให้สามารถที่จะเกาะถนนได้ดี แม้ว่าถนนแห้งถนนเปียกนะครับ แต่เนื้อยางที่เขาผลิตออกมานั้นเนี่ยมันยังคงทนและก็สึกได้ช้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความผสมผสานที่อย่างแบบลงตัวที่สุดสำหรับยาง Hankook Kinergy รุ่นนี้ครับผมในเรื่องของการยึดเกาะถนนแล้วก็อายุการใช้งานนะครับซึ่งอายุการใช้งานนะครับก็บ่งบอกแล้วครับว่าเฮ้ยมันเป็นยางของ Eco เนาะมันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยใช้งานได้เต็มที่แล้วก็ลดมลพิษภาวะ ส่วนต่อมาเทคโนโลยีที่สี่นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องร่องรีดน้ำอีกครับร่องรีดน้ำเนี่ยของ Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือร่องหลักตรงนี้ร่องหลักตัวนี้เนี่ยขยายฐานร่องดอกยางให้ใหญ่ขึ้นทำให้สามารถที่ระบายน้ำได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าถ้าโดยปกติเนี่ยยี่ห้อบางยี่ห้อครับเขาทำใกล้ชิดเกินเกินไป ในตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยมันทำให้พื้นที่หน้ายางเนี่ยมันน้อยไปด้วย แต่ว่า Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะออกแบบวางร่องดอกยางให้เหมาะสม แล้วก็ทำให้มีพื้นที่สัมผัสกับผิวถนนได้เต็มที่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายน้ำก็ดีการก่อถนนเนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิม ประกอบกับลายดอกยางเกี่ยวกับเรื่องของการรีดน้ำนะทาง Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยเคลมว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องชื่อลายดอกยางแบบกังหันนะครับโดยปกติเนี่ยน้ำมันควรที่จะไหลผ่านทางตรงรุ่นนี้เนี่ยมันไหลทางขวางด้วยแปลว่าการออกของน้ำเนี่ยไม่ว่าทางตรงทางขวางมันทำให้การระบายน้ำมันทำได้ดีขึ้น ซึ่งจะลดปัญหาของการเหินน้ำได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็คือเป็นส่วนหลักๆเลยของการป้องกันการเหินน้ำนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า Hankook เนี่ย Kinergy รุ่นนี้เนี่ยใส่เทคโนโลยีเรื่องของการยึดเกาะถนนบนถนนแห้งแล้วก็ถนนเปียกรับรองเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆที่ชอบสไตล์ Hankook ที่มันยึดเกาะถนนที่ดีเนี่ยตัว Kinergy เนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น อี ยู Label นะครับยาง Kinergy รุ่นนี้เนี่ยอย่างแรกเรื่องประหยัดน้ำมันถ้าเราต้องการยางที่มีสมรรถนะในการขับขี่สูงยึดเกาะถนนดีเนี่ยมันจะมีแรงต้านทานการหมุนที่เยอะ ซึ่งจะส่งผลต่อเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ซึ่งของตัว Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยได้อยู่ที่เกรด E ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ในเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับไม่ได้เป็นตัวยางประหยัดน้ำมันมาก แต่ว่าส่วนที่สองนะครับคือส่วนที่อยากจะให้โฟกัสกันก็คือเรื่องของการเบรกบนถนนเปียกอย่างที่ผมบอกไปครับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการระบายน้ำเนี่ยไม่ว่าเทคโนโลยีแรกก็คือร่องดอกยางตรงนี้ตรงไหล่ยางด้านนอกเนี่ยที่ทำเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนเนื้อยางที่แอนตี้น้ำนะครับร่องดอกยางมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีร่องดอกยางแบบกังหัน ซึ่งทั้งสามเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ส่งผลต่อเรื่องของการยึดเกาะบนถนนเปียกได้เป็นอย่างดี เกรดที่ออกมาเนี่ยประทับใจนะครับอยู่ที่เกรด B เกรด B เนี่ยก็ใกล้ๆกับยางกลุ่มพรีเมียมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้าง work เลยครับส่วนต่อไปเรื่องเสียงครับดอกยางแบบไม่สมมาตรจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งเสียงออกมาเยอะกว่าดอกยางแบบสมมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยได้อยู่สองขีดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเสียงที่มากเกินไป ส่วนสุดท้ายก็มาถึงช่วงรีวิว by Tiresbid นะครับผมพื้นเพของ Hankook เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น วี ทู วี สิบสอง เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการยึดเกาะถนนได้ดีอยู่แล้ว ตัว Kinergy ที่ออกมารุ่นนี้เนี่ยผมว่ามันทำได้ดีมากๆสำหรับยางในรถ Eco Car หรือว่ากลุ่มในกลุ่ม C segment หรือ D segment ผมว่ามันเป็นยางประหยัดน้ำมัน เป็นยางในกลุ่มเกรดกลางๆ ที่ค่อนข้างคุ้มค่าในเรื่องการยึดเกาะถนนเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นส่วนเรื่องของการรีดน้ำผมว่าลอง test ดูแล้วก็คือถ้าสมมติว่าเต็ม สิบ เนี่ยผมให้อยู่ที่ เจ็ด คะแนน ผมว่าการระบายน้ำของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับวิ่งผ่านน้ำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้สบายๆ ไม่มีปัญหา โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้รถในเมืองเนี่ย Hankook Kinergy รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆเหมือนกัน เรื่องความคุ้มค่ายาง Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยผมว่าถ้าเทียบเกรดกันเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเกรดผลิตภัณฑ์แบบกลุ่มสมรรถนะที่ดีกลุ่มกลางๆครับแต่ถามว่าราคาเนี่ยของ Hankook ในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับเพราะว่าถ้าเทียบ Hankook ในประเทศเกาหลีนะ Hankook เนี่ยเป็นยางราคาที่ค่อนข้างแบบแรงคุณภาพพรีเมียมแต่พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นยางราคาที่แบบกลุ่มกลางๆค่อนไปทางล่าง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่จะเลือกใช้ยางกลุ่มประเภทยึดเกาะถนนที่ดี Hankook รุ่น Kinergy หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเลยนะครับของ Hankook Kinergy รุ่นนี้เนี่ยคิมให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับก็ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องการยึดเกาะถนนกับเรื่องราคานะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ